สวัสดีครับ พาเพื่อนนะครับมาดู รถรถยกนะครับ FTR สองสี่ศูนย์นะครับตัวนี้ก็ เทียบเท่ากับ อ่า สิบล้อนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นหกล้อนะ สิบล้อเพลาเดียวก็ก็เป็นตัวนี้ครับ ใหญ่มากครับ ลมแรงนะครับ ลมแรง เราไปดูมุม เครนก็น่าจะเป็นเครนห้าตันนะครับตัวนี้เนาะ หรือว่าห้าตันครึ่งประมาณนี้แหละ โอ้ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากครับรถคันนี้นะครับ กำลังจะ ก่อสร้างนะครับ ตรงนี้เป็นชุดนั่งร้านครับผม ชุดนั่งร้านที่แบบว่าเอามาแก้ไขแบบ อาคารนะครับ ที่สูงๆนะครับต้องใช้แบบ แบบนี้นะครับ ซ่อมบำรุงอาคารครับ งั้น ก็ ดูกันแบบ เรียลไทม์นะครับก็คือไม่ต้องตัดต่อ <laughs> นี่เป็นบันไดครับชุดบันไดก็ กำลังยกลงมานะครับ แรง โอ้ชอบมากครับ เท่ากับสิบล้อนะครับเนี่ย ยางยางเป็นยางเก้านะครับขอบ อ่ายี่สิบเนาะ โอ้ลมแรง บูมก็น่าจะยืดได้ประมาณ ยี่สิบเมตรยี่สิบห้าเมตรได้ครับ เอฟ ที อาร์ ครับผมเอาไปใส่ เอาไปใส่พอโวกี้นะครับก็เป็นสิบล้อแล้ว นะครับ ก็มันก็จะเป็นรถที่น้ำหนักเบากว่าสิบล้อแท้นะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่านะครับแต่ว่าบรรทุกได้เนี่ย บรรทุกได้เท่ากันตามกฎหมายแต่ว่ารถมันเบา แล้วมันก็สามารถบรรทุกได้ เยอะกว่านะครับ เก็บของขึ้นรถ อ่ะนี่ ก็ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ หน้าก็เป็นหน้าแบบคล้ายๆกับ สามหกศูนย์นะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นหัวตอนเดียวนะครับ ก็ประโยชน์ใช้สอยมันก็จะเยอะนะครับหัวตอนเดียวแล้วคือ ไม่ให้นอนครับไม่ให้นอนในรถนะครับเป็นรูปแบบของบริษัทนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่เนี่ยวางเครนนะครับ